สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Deaf Channel
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Deaf Channel รายการดีๆ ที่จะเพิ่มพลังใจแบ่งปันให้กับทุกคนในสังคมค่ะ โดยความร่วมมือของสำนักงาน กสทช มหาวิทยาลัย ธุรกิจบัณฑิต True Vision และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับ เราสองคนจะพาคุณผู้ชมมาที่สถานที่แห่งนี้ครับสำหรับใครที่ชอบความตื่นตาตื่นใจความแปลกใหม่
โห โอ้โห เร้าใจ
ความสนุกสนานเร้าใจนะครับ
โอ้โห
รวมถึงการผจญภัยโหสุดยอด
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ และที่แรกนะคะที่แหม่มเนี่ยขออาสาพาไปเที่ยวเองเลยนะคะ นั่นก็คือ เราจะไปขับรถ ATV กัน ซึ่งที่นี่นะเลือกด้วยตัวเองเลยค่ะ
ทำไมน้องแหม่มถึงได้เลือกคนเดียว ไม่ใช่นะ ตอนนี้พี่ก็มาด้วยน้องแหม่มจะพามาคนเดียวได้ไง
อ้าว ไม่รู้ ตอนนี้เลือกมาเองเลย พี่ต้นก็ต้องคิดเองสิ
เอ
เอาที่ไหนล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ก่อนละกัน โอเค ตอนนี้ไปกันก่อนดีกว่ามะ
โอเคงั้นตอนนี้พี่ตามน้องแหม่มไปก่อนนะ
โอเคไปเลยค่ะ อยากขับแล้วว่ะ พี่คะ สวัสดีคะ
อ้าวสวัสดีค่รับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราสองคนต้นแบบนะคะ ก็โอ้โห อยากขับ ATV มากเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปขับรถ ATV นะคะ เราต้องมาเรียนรู้วิธีการต่างๆ ว่าจะขับกันยังไงให้มันถูกต้องนะคะ
ถ้างั้นต้องถามพี่เขาเลยครับ
ใช่ โดยที่มีพี่เต๊ะนะคะ เป็นผู้ให้คำแนะนำกับเรา ค่ะ พี่ต้นเขาอยากทราบอะค่ะว่าก่อนที่เราจะขับรถ ATV เนี่ยต้องมีการเตรียมพร้อมร่างกายยังไงบ้างคะ
ก็โดยมาก จริงๆแล้วส่วนมากลูกค้าที่มานะครับไม่จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมอะไรเลยมานะครับ แค่สมมุติว่าอยากมาเล่นก็แต่งกายให้รัดกุมหน่อย มีเสื้อแขนยาวกางเกงเก่าๆแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบก็ไปได้แล้วครับ
อืมก็ง่ายๆเนาะสบายๆพร้อมกับ <chuckles> ใจและร่างกายที่แข็งแรงด้วยใช่ไหมคะเออแล้วรถ
ครับผม
ATV เนี่ยค่ะมันมีกี่รุ่นมีอะไรยังไงบ้างคะ
หลักๆหลักๆเลยมีหลายรุ่นครับหลายประเภทแต่ที่เราใช้ที่สนามเราอะครับ
อืม
จะเป็น ประเภทขนาดเล็กๆกลางๆนะครับเป็นเครื่องยนต์110
ที่
ซีซี
110 ซีซีใช่
อืม
พี่ต้นอยากทราบว่าการดูแลของรถ ATV เนี่ยต้องมีการดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
การดูแลก็ไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่เราใช้ตามบ้านทั่วไปครับ
เหมือนมอไซค์ทั่วๆไปเลยโอ
ก็ใช้ทำความสะอาดดูแลน้ำมันเครื่อง
้ ค่ะ
นิดหน่อยครับ
ง่ายมากเลย อืม พี่ต้นอยากทราบว่ามอเตอร์ไซค์ ATV กับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปใช้น้ำมันเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันเลย เออเป็นไงความรู้เพียบแล้วตอนนี้อยากขับหรือยังคะ พี่ต้นบอกว่า อยากทราบว่าเด็กๆเนี้ยค่ะเด็กกับผู้ใหญ่ใช้แบบเดียวกันไหมคะหรือว่าแยกประเภทกัน
ถ้ามาที่นี่เรามีรถประเภทเดียวครับแต่ก็คือเป็นขนาด
อ๋อ กลางๆเล็กๆเนาะ
กลางๆครับ ถ้าเด็ก
เด็กๆเด็ก
ต่ำกว่าประมาณสักต่ำกว่า12ขวบ
สอง
บางทีก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่เรานั่งไปด้วย
อาจจะมีคอยดูแลใช่
แต่ถ้าบางคนเก่งๆนะครับ
นำไปด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเด็กๆเก่งๆก็ไปเองเลย
ก็ไปได้เลย
อืมตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะขับแล้วล่ะค่ะแต่ว่าอุปกรณ์ป้องกันมีอะไรบ้างคะสำหรับ ATV
ก็ถ้ามาที่นี่นะครับก็มีถุงมือให้นะครับ แล้วก็ มีแว่นตาให้กันฝุ่นนะครับแล้วก็มีหมวกกันน็อก
มีหมวกกันน็อกด้วยโอเค งั้น พร้อมยังพร้อมยัง อยากไปเล่นแล้วค่ะงั้นเอาเลยค่ะต้องยังไงบ้างคะ
ก็
คันไหนดี
คันไหนดีเดี๋ยวด้านหน้าดีกว่าครับด้านหน้านี้ข้างหน้า
ได้ค่ะ
ช่วง รู้หรือไม่ สวัสดีครับ ผมเดฟไอดอลครับ ช่วงรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ ผมมีข้อมูลมาฝากเช่นเคยครับ นอกจากรถ ATV แล้วสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็ยังมีรถอื่นๆ อีกมากมายหลายชนิดเลยนะครับ ที่นิยมนำมาทำเป็นรถที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ให้ได้ขับกันไม่ว่าจะเป็นรถโกคาร์ท ที่ให้นักท่องเที่ยวขับประลองความเร็วกันในสนามแข่งที่ถูกสร้างขึ้นตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ รถมอเตอร์ไซค์วิบากที่นิยมขับกันด้วยลักษณะเฉพาะตัวของรถมอเตอร์ไซค์วิบากที่มีความคล่องตัวสูง ทำให้เป็นที่โปรดปรานของนักท่องเที่ยว ที่ชอบการขับแบบซอกซอนไปยังตึกต่างๆที่เข้าถึงได้ยาก และยังมีรถโฟร์วีลที่นักท่องเที่ยวนิยมขับกันเป็นหมู่คณะ ในการขับขนของเข้าไปยังจุดต่างๆเพื่อทำกิจกรรม รวมไปถึงรถกอล์ฟที่เรามักจะพบเห็นบ่อย ก็เป็นหนึ่งในรถยอดนิยมตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วยเช่นกันครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
โอ้ โอ้ยสนุกมากเลยชอบมากเลยพี่ต้นมันเนาะโอ้
ใช่ใช่
แหมท่าเยอะมากเลยนะเอ๊ะเดี๋ยวแต่ว่าพี่ต้นคะ รถ ATV เนี่ยที่เราขับกันอยู่เนี่ยนะคะมันมีที่มามาจากไหนมีเรื่องราวความเป็นมายังไงพี่ต้นทราบไหมคะ
แหมน้องแหม่มพาพี่มาใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่จะไม่มีความรู้นะ
อื
พี่รู้เกี่ยวกับประวัติของรถ
ม
ATV นะ ชื่อเต็มๆของเขาชื่อว่า All Terrain Vehicle หรือ Quad Bike
อ๋อ Quad bike อืม
และก็เริ่มนำเข้ามาในปีคริสตศักราช 1950 ครับ
โอ้โฮ
เมื่อก่อนนี้นะครับน้องแหม่ม รู้ไหมครับว่ามันมี 6 ล้อเลยนะ ไม่ได้มี 4 ล้อเหมือนปัจจุบันนี้เลยนะจ๊ะ
อื้อฮือเยี่ยมจริงๆค่ะข้อมูลนี่แบบแน่นเป๊ะรู้ลึกรู้จริงเลยนะคะ
ใช่แล้ว
อืม
ไม่ใช่แค่พี่มีเฉพาะความรู้ ที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างเดียวนะ แต่พี่ยังมีคำถามมาถามคุณผู้ชมอีกด้วย เพื่อให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกับเราในวันนี้
เยี่ยมเลยถามเลยถามเลย
รถ ATV นี้นะนำเข้ามาครั้งแรกในปีคริสตศักราชอะไร
มีตัวเลือกให้เลือก2ตัวเลือกด้วยกันนะคะตัวเลือกที่1ค่ะคริสตศักราช1950ค่ะและตัวเลือกที่2นะคะคริสตศักราช2015ค่ะพิมพ์คำตอบของคุณนะคะแล้วก็ส่งเป็น SMS มาที่เบอร์นี้นะคะ082 722 4900ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ส่งคำตอบเข้ามาและถูกนะคะเป็นรายแรกสายแรกเลยเนี่ยก็รับเสื้อสวยๆจากทางรายการมอบให้ไปเลยค่ะ
อย่าลืมส่งคำตอบมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ใช่ ตอนนี้พร้อมไหมไปลุยกันเลยไหมล่ะ
ไปต่อเลยเหรอได้เลย
แข่งไหมแข่งไหม เอาเลยเอาเลยมามา มา เยี่ยมเลย
คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่ารถ ATV เหมือนหรือต่างกับรถมอเตอร์ไซค์อย่างไร ความต่างก็คือ ATV นี้นะครับ ก็จะไม่มีคันบิดที่ปลอกแฮนด์นะครับ
อ๋อ
แต่ ATV นี้นะครับ
ค่ะ
จะมีคันเร่งที่เป็นเหมือนโช้คคอยกด
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญ ATV โอ้โห
วงเลี้ยวมันไม่ได้
ขับขึ้นเขาลงเขาได้สบายเลย แต่มอเตอร์ไซค์อาจจะพลิกคว่ำได้นะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่ต้นรู้ลึกรู้จริงเลยทีเดียวเนี่ยเด็กแว้นเก่าหรือเปล่า
พี่นี่แหละตัวโปเลย
แหมเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราสองคนนะคะได้ขับรถ ATV นะคะท่องเที่ยวกันไปรอบเลยแล้วก็ได้ดูธรรมชาติสวยๆนะคะภูเขาอันงดงามมากๆบอกได้เลยคำเดียวค่ะว่ามันมากๆสนุกสุดๆไปเลยค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาขับรถ ATV เหมือนกับเรานะคะก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ Muak Lek ATV นะคะ และก็มีค่าบริการแค่เพียงเริ่มต้นนะคะ350 บาทเท่านั้นเองค่ะไม่แพงเลย
ขับ ATV นี่คิดว่าสนุกแล้วใช่ไหมน้องแหม่ม
ใช่
แต่พี่มีที่สนุกตื่นเต้นและแปลกใหม่ ที่จะพาน้องแหม่มไปต่อ และคุณผู้ชมก็ต้องตะลึงทึ่งแน่ๆ เพราะว่าที่เราจะไปตรงนี้นะครับ ยากมากนะ กว่าที่เราจะได้เข้าไปสัมผัส
โอ้ จริงเหรอนี่แบบว่า ATV นี่แบบเจ๋งสุดแล้วนะมีเยี่ยมกว่านี้อีกเหรอ
แน่นอนน้องแหม่มอยากรู้แล้วใช่ไหม
อยากรู้แล้วค่ะ
โอเค ถ้าอยากรู้ตามพี่มาเลยนะ
โอเคไปกันเลยค่ะ
ไป
เฮ้ย ขี่ไปดีกว่า ขี่ไปเลย โอ้ พี่ต้น สุดยอดเลยอะสุดยอดมากๆเลยโอ้ที่บอกว่าพามาขับรถเนี่ย พามาขับรถถังจริงๆเลยเหรอสุดยอดมาก
ที่มาวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีครับ ที่มานี้พามาขับรถถังเพื่อถ่ายรูปไม่ใช่นะครับ
โห
ที่นี่เขาให้นั่งได้จริงๆเลยนะน้องแหม่ม
โอ้โห นั่งจริงๆด้วยเหรอ นี่แบบ
ใช่แล้ว
ชอบมากๆเลยอะค่ะรถถังเนี่ยเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันนะคะตั้งแต่ยังเด็กๆเลยอยากนั่งรถถังมานานแล้วโอ้โหเยี่ยมมาก
โอเค วันนี้นะครับ พี่จะพาน้องแหม่มมาดูวิธีการขับรถถัง อยากลองไหม
อยากลองสิเอา
ถ้าอยากลองแล้วไปกันเลยครับ
โอ้โหงั้นรอทำไมล่ะไปกันเลยดีกว่าไปเร็ว
โอเค ไป
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะเราสองคน ก็อยู่กับ ร้อยตรีณรงค์ภูมินะคะ และก็พันเอกเสกสรรภัทรนาวิกค่ะ ที่จะมาตอบคำถามนะคะ ที่เราอยากรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ค่ายอดิศรแห่งนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ วันนี้พี่ต้นเขาอยากจะทราบว่า การท่องเที่ยวรถถังเนี่ยอยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ท่องเที่ยวเนี่ยเกิดจากตรงไหนคะ
จุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวศูนย์การทหารม้าเนี่ย เดิมเนี่ยที่เนี่ยนะครับเป็น สถานที่ในส่วนของการ เป็นสถานศึกษานะครับของ ศูนย์การทหารม้านะครับก็จะมี ภารกิจในเรื่องของการฝึกและศึกษาให้กับ กำลังพลในเหล่าทหารม้าทั้งนี้ก็เลยจะต้องมียานรบในอดีตแล้วก็ยานรบในปัจจุบันนะครับเพื่อไว้ให้ กำลังพลที่เข้ามาเข้ารับการศึกษานะครับได้ ศึกษาแล้วก็ได้ทำการฝึกครับผม
ศึกษาแล้วก็ทำการฝึก อืมค่ะก็อยากจะทราบว่าสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่สนใจอยากจะมาเที่ยวเนี่ยมี ข้อจำกัดยังไงในการที่จะมาท่องเที่ยวหรือต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สำหรับ การเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็มา ทัศนศึกษาณ ศูนย์การทหารม้าที่ แผนกวิชายานยนต์ตรงนี้นะครับก็คือในรายละเอียดเนี่ย ก็จะมีข้อห้ามก็คือในส่วนของการปฏิบัติในส่วนของหน้าที่ของพลประจำรถนะครับก็จะมีข้อกฎข้อบังคับอยู่ก็คือในรายละเอียดเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการใช้รถถังเป็นอย่างดีนะครับ
อ๋อ
บุคคลอื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติในเรื่องของการขับได้นะครับจะต้องมีการฝึกมาเป็นอย่างดีก่อนนะครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองและสำหรับคนพิการนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปที่จะมาเที่ยวเนี่ยเราทราบกันไปแล้วสำหรับคนพิการที่อยากจะมาเที่ยวที่เนี่ยค่ะมีต้องติดต่อหรือทำยังไงบ้างคะ
อ๋อขั้นตอนของการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็ติดต่อมาได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์การทหารม้านะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีณพื้นที่แห่งนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ
โทรมาได้เลยสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้พี่ต้นเนี่ยเขาอยากจะไปเที่ยวแล้วค่ะให้พาเราสองคนไปเที่ยว ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้
โอเคพร้อมเลยนะโอเคไปพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับผม ครับ
โหได้ไปเที่ยวกันมาแล้วค่ะสนุกมากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
อืม
วันนี้พี่ต้นนะคะวันนี้เราสองคนต้นแหม่มก็ขอขอบคุณที่พาเราสองคนนะคะไปเที่ยวชมประสบการณ์และได้ดูรถถังแบบใกล้ชิดกันมากๆเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณพันเอกเสกสรรภัทรนาวิกนะคะแล้วก็ขอขอบคุณร้อยตรีณรงค์ภูมิสำหรับวันนี้มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็ไปพบกับพี่เดฟไอดอลกันเลยค่ะ
ช่วงนี้มีคำตอบ แหมพี่ต้นและน้องแหม่ม ทั้งสองคนนะครับไปถึงจังหวัดสระบุรีเลยทีเดียว และที่สำคัญแล้วนะครับทั้งสองคนไปค่ายทหารชื่อดังคือค่ายอดิศรที่จังหวัดสระบุรีนะครับแถมยังได้นั่งรถถังรู้ไหมพี่อยากนั่งมากเลยวันนี้มีคำถามมาถาม4คำถามด้วยกันนะครับ 1. รถถังนี่เลยครับเริ่มใช้ตั้งแต่ปีไหน 2. ปลดประจำการปีใด 3. รถถังนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ 4. ทำไมรถถังจึงใช้แบบตีนตะขาบครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
โอ้โห ยากมากเลยอะถามอะไรเนี่ยวันนี้ยากจังเลยอะพี่ต้นทำไงดีอะ
อ๋อถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขอตัวไปก่อนได้ไหมฮะ
แล้วจะไปถามใครล่ะ
อ๋ออ๋อได้ค่ะงั้นขอบคุณอีกครั้งนะคะอ้าวเดี๋ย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 ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
พี่ต้นไปห้ามพี่ไปทำไมอ๋อขอความช่วยเหลือ อ๋อพี่ต้นเขาบอกว่า จะขอถามคำถามอะค่ะที่ถามเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะเออก็คำถามนะคะมีอยู่ว่า
อ๋อได้ครับได้
รถถังคันไหนนะคะที่ได้มาเข้ามาประจำการในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ปีไหนแล้วก็
ครับ
คันไหนที่ปลดประจำการนะคะปลดประจำการที่ปีใดค่ะ
คันแรกเราเข้ามาปี 2473 ครับปี
2473
43
ค่ะ
ปลดประจำการ
ผมจำล่าสุดนี้ก็คือ 2505 คันสุดท้าย
อ่ะ
นะครับ
2505อ
2505ถูกต้องฮะ
ืม พี่ต้นอยากทราบเพิ่มเติมค่ะว่ารถถังเนี่ยที่มีความเร็วที่ช้าที่สุดกับเร็วที่สุดเนี่ยค่ะมีความเร็วอยู่ประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ก็คันแรกเลยรถถังมา73ก็ประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ค่ะและเร็วที่สุดล่ะคะ
ครับ ก็คันประจำการที่เหลือก็ประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความเร็วสูงสุดประมาณ90 90
สูงสุดเร็วมากเลย90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โฮเร็วมากนะเยี่ยมจริงๆเลยแล้วเอ๊ะเห็นว่ามีแบบตีนตะขาบด้วยทำไมต้องมีแบบตีนตะขาบด้วยอะคะ
เพื่อในการที่เฉลี่ยน้ำหนักของรถเพราะรถถังมันน้ำหนักมันมากครับ
ที่เป็นสายพาน อืมเฉลี่ยน้ำหนักกันใช
แล้วก็เพื่อวิ่งเข้าไปแล้วจะได้ไม่จม
่
นะครับ
สามารถเข้าไปในภูมิประเทศที่ธุรกันดารได้ในป่าในอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้หมดฮะ มันจะไม่ติดไม่มีการจมหรือติดลมติดอะไรได้ฮะมันจะตะกุยไปได้
อ๋อวันนี้เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่พาเราเที่ยวชมแล้วก็อธิบายให้คำตอบกับเราเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงภาษามือน่ารู้ แหมทั้งสองคนนะครับ ได้คำตอบครบถ้วนชัดเจนทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้มีคำศัพท์ภาษามือง่ายๆมาสอนเช่นเคยครับ คำว่า รถถัง อีกครั้งนะครับ รถถัง แล้วก็มีประโยคง่ายๆมาสอนคุณผู้ชมด้วยนะครับ ฉันอยากนั่งรถถัง อีกครั้งนะครับ ฉันอยากนั่งรถถัง ภาษามือง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับ อย่าลืมฝึกกันนะครับ บ๊ายบาย
พักเหรอน้องแมม
โอ้โฮ พักหน่อยเถอะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับเราสองคนพาคุณผู้ชมไปขับรถ ATV แล้วก็นั่งรถถังเป็นไงสนุกไหม
โอ้โฮสนุกมากๆเลยตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจแล้วเยี่ยมไปเลยค่ะทริปเนี้ยสุดยอด
แล้วน้องแหม่มประทับใจอะไรระหว่างรถถังกับรถ ATV
อืม ก็ ประทับใจของพี่ต้นค่ะในการที่นั่งรถถังอะค่ะเพราะว่าโอ้โฮเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยอยากนั่งมากเลยอืม
เป็นความฝันตอน่เด็กใช่ไหม
ใชๆแล้วพี่ต้นนะคะประทับใจอะไรคะ
พี่นะชอบ
โอ
ATV เพราะว่าพี่ได้ขับยอดเยี่ยมมาก
้ เฟี้ยวฟ้าวมากเลยใช่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขับเก่งมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่จะมาเฉลยคำถามกันไปแล้วนะคะ
คำถามมีอยู่ว่ารถ ATV นี้นะครับ เข้ามาครั้งแรกในปีคริสตศักราชใด
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่1หรือ2 1หรือ2ข้อที่1ค่ะคริสตศักราช 1950 ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอบถูกเป็นคนแรกสายแรกนะคะก็รับเสื้อสวยๆจากทางรายการมอไพ่ไปเลยค่ะ เยี่ยมเลย
วันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วนะครับ
ใช่
พบกับพวกเราได้ใหม่
ทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ทางช่อง TNN 2 และ True Vision HD 784 และใครที่อยากรับชมย้อนหลังก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.thaideaftv.com ครับ
ตอนนี้ก็เวลาหมดลงแล้วเนาะ คิดว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่าดีไหม
ดีๆ
ดีเลยเนาะโอเค ใช่
กินเพิ่มพลังเพื่อที่จะไปเที่ยวต่อใช่ไหม
ใช่เลยไม่บอกคุณผู้ชมเนอะโอเคถ้าอย่างนั้นเราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปทางไหนดี